ช่วงเวลาแห่งสาระดีต่อไปนี้ Tee Review มีเรื่องเล่าจะมาเล่าให้ฟัง วันนี้ Tee Review จะมาเล่าเรื่อง เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อกวย ชุตินทโร ปี พ.ศ. 2504 วัดโฆสิตาราม จังหวัดชัยนาท ของขลังที่หลวงพ่อกวยทำการสร้างและปลุกเสกนั้น เป็นที่ทราบกันดีในหมู่ลูกศิษย์ลูกหาและผู้ที่ศรัทธาว่ามีพุทธคุณสูงส่ง มีประสบการณ์เป็นที่เล่าขาน โดยท่านได้อวยพรให้กับลูกศิษย์ทั้งหลายว่า ขอให้ศิษย์ทั้งหลาย จงอย่าอด อย่าอยาก อย่ายาก อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าเขา ครับ และนี่ก็เป็นคำอวยพรที่หลวงพ่อกวย อวยพรให้เราลูกศิษย์ หลวงพ่อกวย ชุตินทโร วัดโฆสิตาราม วัดบ้านแค อำเภอสวรรคบุรี จังหวัดชัยนาท เหรียญรุ่นแรกที่ท่านจัดสร้างขึ้นนั้น จัดสร้างเมื่อปี พ.ศ. 2504 เนื้อเหรียญเป็นฝาทอง เป็นทองฝาบาทลมทอง สร้างประมาณ 5,000 เหรียญ โดยวิธีการปั๊ม ลักษณะเป็นเหรียญกลมหูเชื่อม ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปหลวงพ่อนั่งเต็มองค์ ด้านบนมีข้อความว่า หลวงพ่อกวย วัดโฆสิตาราม ส่วนด้านหลังของเหรียญนั้น จะมีการบรรจุพระมหายันต์ที่ศักดิ์สิทธิ์ยิ่ง คือยันมงกุฎพระพุทธเจ้า ผูกด้วยหัวใจพระคาถาพระไตรปิฎก หัวใจพระคาถาไตรรัตน์ และยันตีนิสิงเห ขั้นอยู่โดยรอบ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญที่มีทั้งรอยจานและไม่มีรอยจาน ซึ่งเหรียญที่มีรอยจานจะหายากมาก ในสมัยนั้นหลวงพ่อกวยให้ผู้ที่มาทำบุญเหรียญละ 20 บาทเท่านั้น แต่ปัจจุบันเหรียญรุ่นนี้หายากมาก และราคาเช่าบูชาก็สูงมากด้วยเช่นกันครับ และนี่ก็เป็นเรื่องเล่าของ Tee Review ที่นำมาเล่าเกี่ยวกับเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อกวย ให้ท่านได้ฟังในวันนี้สำหรับเรื่องเล่าของ Tee Review ในวันนี้ก็มีประมาณนี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและรับฟัง และไว้พบกันกับคลิปหน้าคลิปต่อไปกับ Tee Review สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ